เออ ใช้เงินแก้ปัญหาเว้ย สวัสดีครับน้องๆ ครับกับเฮียโตโล่พารวยกับ EP 7เนื่องจาก EP 6เรายับครับ ก็เลยทำใจไม่ได้ มากับเกมอะไรของ PG ใหม่ไม่รู้ เกอิชาแล้วกันเกอิชา ก็มาดูว่าเฮียจะ เกลือเหมือนไอเกมไก่ตะกี้เปล่านะแบบ ไม่ไหวในเกม EP ที่แล้วนี่ไม่ไหวเลยนะ เฮียเสียไปเยอะเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ เราเล่นแบบเบาๆไหม ไม้ละพันแล้วกัน รอบก่อนแม่งไม้ โดนไปตั้ง 70,000 ไม่ไหว ลองเทสดู อุ้ย อุ้ย ลงเกอิชานะเด็ก เฮ้ย มาว่ะไป ลองดูนะน้องๆ30 รอบมาละพัน ไม่น่าเกลือนะเกมนี้ เห็นเขาแตกๆกันนะเล่นโชว์กันเยอะ นั่นคือ โอ้ย เกจิแจ เจียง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 มาหาพี่หน่อยเร็ว เนี่ย What the fuck จริงๆนะ ตายตาย ตาย บัตรเซอร์ อุ้ย แย่เลยเด็กๆเกมนี้ไม่ work เลยว่ะ แม่งโมโหไอ้โมโห โมโหใช้เงินแก้ปัญหา อ่ะ เยี่ยมันหัวร้อนแล้วเว้ย เออ <laughs> กูใช้เงินแก้ปัญหาเว้ย ไอ้สอง เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยอย่างนี้ดิ โอ้ย ตายแล้วโอ้โหสุดยอดกระหล่ำแมวเลยครับน้องๆโอ้กลับมาแล้วครับกู้หน้ามาได้ ไปกันต่อ อุ้ยมาที่เหลือคือกำไรว่ามาไป เฮ้ย เฮ้ยมันเกลือเว้ย โอ้ไม่ work เลย มันแตกยากนะเกมเนี้ย ใช้เงินแก้ปัญหาแบบผมอะ หน้าคือเน่าหนอนแล้วตอนนี้ แตกมา80,000โอ้ยตาย ผมว่านะ ผมกดมือดีกว่า กดมือแม่งตื่นเต้นว่ะ
Oh no!
นะ 2 บาทนี่ โอ้ตายละตายละตายละโอ้โหแตกมาแต่กี้จบละกู โอ้ยเหี้ยละโอ้ยเหี้ยแล้ว เกมนี้เกลือนะน้องๆไหวแล้วว่ะ แตกแล้วว่ะ จริงๆก็ ถ้าไม่ทำคอนเทนต์ก็แตกรอบตะกี้ก็ควรจะพอได้แล้วนะน้องๆก็ ถอนกำไรของเราไปพอดีพี่ทำคอนเทนต์ไงพี่เลิม นะ คอนเทนต์พี่คือพี่ได้บาคาร่ามา500,000น่ะพี่ก็เลยเล่นคอนเทนต์เนี่ยอยากรู้ว่าจะไปได้ขนาดไหนนะ มายับเป่าไม่รู้ ทีละกัน เกลือให้เราหมดเลยใช่ไหมเนี่ยน้องๆเอ้ย ไป มาดิมาดิ แนวแนวแนว แนวแนวแนว โอ้ยแต่ยากชิบหาย ตายแล้วกูตายแล้ว ยับยับ ยับเยิน โอ้โหยับนะครับน้องๆเกมนี้มันยับ ยับนะครับ ไอ้เพื่อนน้องๆไปต่ออีก10ไม้ แทงมา2,000แม่งแตกรอบเดียวนะครับ แตกยากเกมนี้แตกยากนะ เล่นเกมไฮโลดีไหม แมวสัตว์ครับ ตายละเฮียเกลือมา2 EP แล้วไม่ไหวเลย EP ที่แล้วก็เกลือ
Oh no!
รอบนี้เกลืออีกแล้วมีตายขายขี้หน้าเลยนะไม่ไหวเลยแบบนี้ วิ่งกู้หน้ากลับมาแน่ๆเลยกู
<laughs>
มา น้องเกจิ อีชา มาดิฟ้า เฮียตายเฮียตาย โอ้ย ไม้ อีกไม้ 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 ไปพอ สุดท้ายแล้วสรุปว่า เฮียเกลือ 2 EP นะครับก็ ไม่ได้ตังค์นะ อยากเล่นก็เกมอื่น ก็ไปละผมเสียกับ EP นี้2 EP แล้วครับที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับเสียเวลามากเลยนะครับก็ ลากันไปนะครับก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับเฮียโตโร่พารวยนะครับแต่วันนี้เฮียพาล่วง นะครับก็ อายุต่ำกว่า 18 ปีก็ไม่ควรเล่นนะครับนะเราเล่นให้ดูเฉยๆไม่ได้ชักชวน นะ ก็ถ้าสนใจว่า จะเล่นก็ไปดูเอาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเว็บที่ เฮียเล่นนะ โอเค บ๊ายบายเด็กๆวันนี้เฮียเซ็งนะครับดีครับผมบ๊ายบาย